หัวเวียนหัวไหม
ไม่เป็นครับไม่ไปไม่ปวดครับ
ไม่เป็นไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถือว่าหายหรือยังคะคุณตา
หายไปแล้วครับ
คือตอนแกล้มเข้าโรงพยาบาลเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แกเวียนหัวแกก็บ่นแกเวียนหน้ามืด
อ๋อก็
แกบอกขนาดนี้ครับ
จะวูบไปเลยแล้วก็บ้านก็จะหมุนหมุนหมุนเลยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนั้น มันไม่หยุดแล้ว เราก็หลับตาลงอย่างเดียวเลยถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะจะมีอาการที่
อืม
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะตอนนั้นก็คือนอนอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
และอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วมั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เคโอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจ
มันเป็นยังไง
อาการที่เวียนหัวนะคะครั้งแรกที่เป็นหนักเลย พี่น้อยก็ เวลาเราตื่นนอนมาเราจะเปลี่ยนท่าเขาเรียกว่าพลิกตัวนะคะ มันก็จะวูบไปเลยแล้วก็บ้านก็จะหมุนหมุนหมุนเลยนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าตอนนั้น มันไม่หยุดแล้ว เราก็หลับตาลงอย่างเดียวเลยถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะจะมีอาการที่
อืม
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะตอนนั้นก็คือนอนอย่างเดียวนอนท่านั้นเลยค่ะ
อ๋อ
แต่พอดีว่ามีแฟนเขาอยู่ข้างๆเขาก็ มาช่วยนำส่งโรงพยาบาลค่ะเป็นหนักคือ3
ช่วย อ๋อ อ๋อ
รอบแล้วค่ะ
คืออาการ
อาการบ้านหมุน
วูบบ้านหมุนเนี่ยมันถึงต้องขั้นนำส่งตัวด่วนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะด่วนค่ะเพราะว่า เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คือตรงนั้นทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ มันจะหมุนอย่างเดียวเลยมันจะหยุดไม่ได้เลยมันจะหมุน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 ตลอดเวลาเราก็ลืมตาไม่ได้เลยค่ะ
อืม อ่า
เราก็ต้องหลับตาลงเพราะว่าเราลืมตามาแล้วมันก็จะมีอาการที่ บ้านมันหมุนตลอดเวลามันจะอ้วก ค่ะ
พี่น้อยเป็นอาการนี้มาหลายปีหรือยังคะ
3 ปีแล้วค่ะ
3 ปี
อาการแบบนี้3 ปีแต่มันไม่ได้เป็นตลอดเวลาคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงไหนแต่รู้สึกว่ามันเป็น3
อ๋อ
ครั้งแล้ว
3 ครั้งแล้วใช่ไหม
ที่เป็นหนักมากๆถึงเข้าโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อ ไปเข้าโรงพยาบาลมากี่ครั้ง
สามรอบแล้วค่ะ
อาการเข้าโรงพยาบาลนี่คือถึงนอนที่โรงพยาบาลเลยไหมคะ
ใช่นอนค่ะ
นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเลย
นอนคืนหนึ่งค่ะเขาก็รักษาตามอาการเขาก็ให้ยาแล้วกลับบ้าน
อ๋อ
แล้วเราก็รู้สึกว่าไปแล้วมันก็ยังทานยาก็ไม่ดีขึ้นนะคะก็มีอาการที่วูบบ่อยๆเหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะ
เวลาเราไปทำงานก็ ก้มๆเงยๆใช่ไหมคะการทำงานก็คือตรวจงานแล้วเวลาเรามองลงมันก็
อ๋อ
รู้สึกว่ามัน วูบบ่อยค่ะ
ค่ะ
เป็นจนบางทีก็ได้หยุดงานนะคะมันทำต่อไม่ไหว
อ๋อ ค่ะ
เป็นในระยะ3 ปีแล้วเราก็หยุดงานบ่อยมาก คือมีอาการแบบนี้ทำงานไม่ได้หรอกค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มันจะวูบแล้วก็หน้ามืด ทำงานกับเขาก็เกรงใจคนข้างๆด้วยค่ะว่าเราเป็น
อ๋อ
โรคอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่น
ไม่สามารถบอกเขาได้ว่าเราเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ว่า ใช่เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะสาเหตุเกี่ยวกับเลือดลมเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะค่ะ
อืมแต่ว่ามันเป็นบ่อยมากแล้วก็
จ้ะ บ่อยมากหายามาทานทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นค่ะมันจะเป็นแบบนี้มาเกือบ3
ค่ะ
ปีแล้วทานมาหลายตัวแล้วไปโรงพยาบาลก็ไม่หายเราก็ต้องคือสั่งซื้อทันทีเลยค่ะ
ก่อนหน้านั้นทานมาหลายตัวหรือยังคะ
ใช่ค่ะทานมาเยอะมากมาย
อ๋อ
ที่เขาบอกว่าดีอะไรพี่น้อยก็สั่งมาทานหมดแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นก็เหมือนเดิมหนาวูบเวียนหัวหน้ามืด
ไม่เห็นเหมือนเดิม้ค่ะ ค่ะ ตัดสินใจสั่งซื้อเซตไหนมาทานคะ
พี่น้อยตัดสินใจสั่งเซต1 เดือนมาทานเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วมันเห็นผลตั้งแต่เซตแรกเลยไหมคะ
เห็นผลตั้งแต่เซตแรกค่ะที่ทานภายใน 2 อาทิตย์รู้สึกได้ว่าอาการที่พี่น้อยหน้ามืดเวียนหัวมันก็หายไปค่ะมันดีขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
จากที่เราเคยเป็นปวดหัวก็ไม่มีแล้วค่ะมันก็ดีขึ้นมากเลย
อ๋อค่ะค่ะคือพี่น้อยตัดสินใจสั่งซื้อเซต1เดือนมาทานแล้วก็ประมาณ2อาทิตย์ก็เริ่มสังเกตว่าตัวเองอาการดีขึ้นจากที่ว่าเคยหน้ามืดปวดหัวก็ดีขึ้นค่ะดีดีดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะพี่น้อย
ใช่ค่ะ หน้ามืดเวียนหัว ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นประมาณ 80% แล้วค่ะมั่นใจเลยว่าผลิตภัณฑ์
อ๋อ
เคโอ ดีมากมากเลยค่ะ
อ๋อมั่นใจเลยเนาะว่าเห็นผลลัพธ์กับผลิตภัณฑ์ เคโอ นี้ 80% เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อก่อนนี้นะคะพี่น้อยเคยมีอาการหน้ามืดวูบแล้วก็ปวดหัวบ่อยๆตอนนี้เวลาพี่น้อยลุกจากที่นอนนะคะมันก็จะไม่มีอาการตรงนั้นแล้วค่ะเมื่อก่อนลุกจากที่นอนมันก็จะวูบเราก็มานั่งสักพักหนึ่งก่อนใช่ไหมคะว่ามันจะวูบไหมแต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะคืออาการตรงนั้นมันหายไปเลยค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วอาการที่เราเคยปวดหัวบ่อยๆก็ไม่มีแล้วนะคะ ก็คือดีขึ้นมากๆแล้วก็
อืม อืม
หลังจากที่ทานมาในระยะ1 เดือนอาการที่พี่น้อยปวดหัววูบบ่อยๆแล้วก็หน้ามืด บ้านหมุนก็ไม่มีแล้วค่ะ
อืม
ก็คือ ดีมากๆเลยค่ะ
พี่น้อยครับเพราะว่าส่วนมากลูกค้าที่ดูนะคะหรือว่าที่มาเห็นคลิปอย่างเงี้ยเขาจะคิดว่าไปจ้างมาหรือว่าหน้าม้าอย่างเงี้ยอยากให้พี่น้อยบอกกับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ค่ะ
อันนี้คือพี่น้อยบอกเลยนะคะว่าไม่มีการจ้างแน่นอนค่ะเพราะว่าพี่น้อยทานเองพี่น้อยเป็นเองพี่น้อยรู้สึกว่า คนที่มีอาการเหมือนพี่น้อยต้องเยอะมากๆค่ะอาการหน้ามืดเวียนหัวเพราะพี่น้อยไปโรงพยาบาลคุณหมอจะบอกว่าคนที่เป็นแบบนี้มีเยอะมากๆแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พี่น้อยก็อยากจะบอกต่อกับท่านผู้ชมนะคะว่า
อืม อืม อืม
ถ้าเรามีอาการแบบนี้เราอย่าปล่อยให้ลุกลาม
ค่ะ
ค่ะมันจะทำให้เราหน้ามืดวูบบางทีไม่มีคนอยู่ด้วยหัวก็จะฟาดพื้น ถ้าเราเป็นอย่างนั้นคือมันถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะก็อยากให้มาเปิดใจลองทานดูนะคะ
อืม ค่ะ โอ้
ค่ะ
เยี่ยมเลยนะคะ
จากที่แกเคยบ่นว่าแกปวดหัวเวียนหัว
ค่ะ
แกก็ไม่ค่อยได้ยินแกบ่นแล้ว หรือว่าเป็นยาตัวนี้ทำให้แกหายก็แล้วก็
อ๋อ
เราก็เฝ้าระวังเฝ้าแบบว่าเฝ้าดูอาการแกประมาณนั้นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ทานมา1 เดือนแล้วอาการที่แกเคยบ่นก็ไม่มีตอนนี้
อ๋อการผลิตภัณฑ์ของเราตอนแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างปวดหัวเวียนหัวไหม
ไม่เป็นครับไม่ไปไม่ปวดครับ
ไม่เป็นไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถือว่าหายหรือยังคะคุณตา
หายไปแล้วครับ
หายไปแล้วเนาะทุกวันนี้ตอนลุกขึ้นนี่ต้องจับดึงจับสาวไหม
ไม่จับเขา
ไม่ได้จับแล้วเข้าห้องน้ำเองได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ทางญาติเขาก็โทรมา บอกว่าพ่อเนี่ยมีอาการหน้ามืดอะไรเวียนเวียนล้มบ่อยนะ เราก็เป็นห่วงเขาแกอยู่คนเดียวก็รับขึ้นมา
อ๋อ อ๋ออยู่คนเดียวด้วยเนาะค่ะ
ใช่ก็มาเห็นอาการแกที่แกมาเป็นที่ กรุงเทพไปแหละคือตอนนั้นแกล้มเข้าโรงพยาบาลเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แกเวียนหัวแกก็บ่นแกเวียนเวียนหน้ามืด แกบอกขนาดนี้ครับก็เลย
อ๋อก็ พี่ทองพัดก็เลยพาคุณพ่อมาจากต่างจังหวัดมาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะแล้วทีนี้เห็นว่าตอนนั้นน่ะคุณพ่อถึงอาการวูบล้มหัวฟาดพื้นอยากให้เล่าตรงนั้นนะคะ
ล้มหัวครับ คือแกวันนั้นผมก็ทำงานออกกะมานั่นแหละแกนั่งอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
คืออาการแบบนี้แกจะเป็นบ่อย
ค่ะ
เราเป็นบ่อยเราก็คิดว่าแกเป็นที่ เลือดลมแกไม่ดีหรือเปล่าเราก็พยายามหาอะไรมาให้แกทาน
อ๋อ
ยาอะไรที่ดีก็ซื้อทานครับแต่มันก็ไม่หาย
อ๋อ ค่ะ
ไปหาคุณหมอก็ได้ยามาก็เป็นยามาเหมือนกันแต่ก็ไม่หาย
ไม่หาย
คือเป็นแค่ยาบำรุงเข้ามาเกี่ยวเลือดเราคือต้องไปบ่อยๆนะไปโรงพยาบาล
อ๋อ ยาบำรุงเลือดยาบำรุงประสาทประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นแหละที่ได้มา ตอนนี้
ส่วน
แกมาล้มหนัก ผมออกกะมาก็ไม่รู้ว่าแกเสียงดังหน้าบ้านนี่แหละผมก็อยู่ข้างใน
อ๋อ
นอนหลับ
ค่ะ
ลุกออกมาดูอีกทีหนึ่งแกก็เลือดก็นอนโรงพยาบาลยาวเลยตอนนั้นนะหนักเลยตอนนี้อาการเจอ
อ๋อ
แกดีขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ รู้สึกว่าตอนที่พี่ธวัฒน์บอกว่าแกออกมาจากโรงพยาบาลนี่มีอาการอะไรนะหลงหลงลืมลืมๆด้วย
ใช่หลงลืมด้วยหลงลืมด้วยแล้วก็
ค่ะ
แบบที่ว่าแกจะ อาการเวียนหัวแกก็จะมาบ่อยประมาณนี้ครับ
อ๋อ อาการ หน้ามืดวูบของแกก็ยังมีอาการอยู่ใช่ไหมคะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ
มีครับมี
แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ KO เนี่ยไปได้ไปสั่งซื้อสินค้าอะไรอย่างอื่นมาให้แกทานบ้างไหมคะ
ก็ซื้อนะซื้อตาม ในโฆษณาเขามั่งอะไรมั่งที่ว่าดีๆนี่แหละ
อ่า
ว่าเกี่ยวกับบำรุงเลือดบำรุงสมองก็เราก็ซื้อมา ให้แกทาน
อ๋อ แล้ว
ก็ยังไม่ดีขึ้นแกยังเวียนอยู่ก็เลยไปเจออันนี้ใน
ไม่ดีขึ้นเนาะ ค่ะ
YouTube ก็เลยลองก็เลยโทรเข้าไปปรึกษาดูแล้วก็ถ่ายรูปไป
ค่ะ
ถ่ายรูปส่งไปให้เขาดูว่าลักษณะพ่อ
ค่ะ
แกเป็น
อ๋อ
ลักษณะอย่างนี้แกผอมมากเมื่อก่อนแกเวียนแล้วกินข้าวไม่ได้แกเวียน
อ๋อค่ะ ค่ะก็จะมีรูปของคุณตาอยู่เนาะที่ว่าคุณพี่โทรเข้าที่ว่าส่งรูปมาให้ดูนะคะว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็คุณตามีแบบไหนบ้างนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะอันนี้คือรูปของคุณตาเองนะคะ เนี่ยจะซูมให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าก่อนที่อันนี้คือก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ KO ของเราเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่แกผอมดำมาก
ค่ะ คือผอมโซมากนะคะ ตอนที่โทรเข้าไปปรึกษาน่ะ คุณพี่ทองพัฒน์น่ะตัดสินใจสั่งซื้อมากี่ชุดคะ
ชุดหนึ่งครับ1 เดือน1 เดือน
เห็นผลในเซตนั้นเลยไหมคะ
ก็ แกทานไปประมาณ10 วันมั้ง10กว่า10 10กว่า10ขึ้นวัน10 วันขึ้นนี่แหละ
อ๋อ
จากที่แกเคยบ่นว่าแกปวดหัวเวียนหัว
ค่ะ
แกก็ไม่ค่อยได้ยินแกบ่นแล้ว หรือว่าเป็นยาตัวนี้ทำให้แกหายก็แล้วก็
อ๋อ
เราก็เฝ้าระวังเฝ้าแบบว่าเฝ้าดูอาการแกประมาณนั้นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ทานมา1 เดือนแล้วอาการที่แกเคยบ่นก็ไม่มีตอนนี้
อ๋อไม่บ่นคือ
ครับ
เดี๋ยวเล่าอีกนิดนึงว่าหลังจากทานผลิตภัณฑ์ KO เนี่ยมันเริ่มเห็นผลดีขึ้นประมาณ10วันนะคะดีขึ้นยังไงนะพี่ทองพัฒน์
คือเราไม่ได้ทานเองเนาะพ่อทานเนาะเรารู้จักดูอาการแก
อืม
ที่แกเคยว่าแกจะเป็นเวียนหัวหน้ามืดบ้านหมุนอะไรของแกนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ค่อยบ่นแกไม่บ่นแล้วเราก็เลยหรือว่ามัน จะทำให้แกดีขึ้นเราก็สังเกตมาไงอันนี้ทานครบ1
ค่ะ ค่ะ
เดือนก็ยังไม่มีอาการแบบนั้น
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเลยนะคะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ KO ของเราตอบโจทย์อาการหน้ามืดเวียนหัวของคุณพ่อของพี่ทองพัฒน์ได้ดีขนาดนี้นะคะค่ะคุณพี่ทองพัฒน์อาการที่คุณพ่อของคุณพี่เป็นอย่างเงี้ยมีอาการเวียนหัวหน้ามืดประจำอย่างเงี้ยมันมีผลต่อกิจวัตรประจำวันหรือว่าการใช้ชีวิตในครอบครัวของพี่ยังไงเล่านิดนึง
รู้มีมากครับมีมากเลยครับมีมาก คือตอนที่แกเป็นอาการเวียนหัวเนี่ยผมต้องให้แฟนออกจากงาน
อ๋อค่ะ
เพื่อมาดูแลแกเพราะว่าปล่อยแกอยู่ไม่ได้คนเดียว
เพื่อมาดูแล อืมค่ะ
อยู่ไม่ได้เราก็คิดว่ายังไงเราก็ต้องดูแลแก ผมก็เลยให้แฟนมาถ้าผมเจอตัวนี้ก่อนอาจจะไม่ได้ออกมาก็ได้แฟนผม
อ๋อค่ะ คุณโอ้โหถือว่าเป็นมีผลกับครอบครัวของพี่ทองพัฒน์ก็ต่อค่าใช้จ่ายมากๆเลยนะคะเพราะว่าโรคอาการมืดหน้าวูบเนี่ยหน้ามืดวูบเนี่ยมันอยู่คนเดียวไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะว่าถ้าเข้าห้องน้ำอย่างนี้อาจจะวูบล้มไป
ครับ
แล้วคุณตาเนี่ยก็ถึงขั้นล้มหัวฟาดพื้นถึงเข้านอนโรงพยาบาลยาวเลยใช่ไหมคะ
ครับ
คุณพี่ทองพัฒน์ก็หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจให้ภรรยาของคุณพี่ออกจากงานประจำมาดูแล
ออกมาดูแลแก ใช่
ค่ะถือว่ามีผลแบบขนาดไหนต่อค่าใช้จ่ายพี่ทองพัฒน์
ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับจากที่คุณเคยใช่จากคุณเคยได้คุณเหลือครึ่งหนึ่งนะ
รายได้หายไปครึ่งต่อครึ่ง อืมค่ะ
ครับผม เหลือครึ่งหนึ่งเลยครับก็คืออันนี้กระทบมากกระทบมาก
ถือว่ามีผลกระทบต่อรายได้ กระทบมากด้วยนะคะ
แต่ยิ่ งใครที่เป็นในอย่างอยู่วัยทำงานผมว่าแนะนำเลยให้ทานเลยครับ
อืม
คุณป้าสุนันท์นะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
63แล้วค่ะ
63เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กาญจนบุรีค่ะ
นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ด้านหลังคุณป้าประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
ทำสวนค่ะ
ทำ
เออ ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็ หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าๆเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติการทำงานเขาไม่ปกติแล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
ไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลย
อืม
บ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืมเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะขยายหลอดเลือดให้3 ครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย
อื
search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
ม อืม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกันทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
แผงแรกก็ดีขึ้น
อืมค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว เคโอ ได้ยังไงคะ
ค้นหาใน
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะใน Google
อืมค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมา
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า เคโอ จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วยแล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุ27
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยคือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมันแต่แล้วหัวใจแล้วอะไรจะดูแลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ใน
อืมค่ะ
เคโอ เนี่ยมีครบเลย
ค่ะอ๋อเรียกได้ว่านะคะคุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
เคโอ เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกัน
อืม ค่ะ
ถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะ
อือฮึ
ใครจะดูแลใช่ไหมก็เลยเอา
อา ค่ะ
เคโอ เนี่ย
ตัดสินใจเลือก เคโอ มาทาน
ใช่ ตัดสินใจแต่ก่อนที่จะมาทาน เคโอ เนี่ยก็กินมาเลือกมาเยอะแล้วแต่ว่ามัน
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์แต่ว่าหลังจากที่เจอ เคโอ เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
พอทานได้แล้ว <coughs> ก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้ทาน2เม็ดเช้าเย็น
ค่ะ ค่ะ
ก็แผงหนึ่งอะแหละก
จ้ะ
ว่าจะดีขึ้นนะแผงหนึ่ง
เพียงวันละ1เม็ดก่อนนอน1 แผงมีกี่เม็ดคะ
5 10 เม็ด
10เม็ด10เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลยลืม้เลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแค่10เม็ดเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
ลืมเลยว่า เลยลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ค่ะ
ทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีกหยุดกินหยุดกินตอนนี้
อืม เรียกได้ว่าหลังจากที่เราทานไปแล้ว10เม็ดเราดีขึ้น
ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติ
ถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน เคโอ แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้อง
ก็กังวลอะ
อืม
กังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกับเราไงและไม่อยากเป็นภาระ
เรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักนะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
เพราะใช่ ใช่ไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมานน่าสงสารไง
ค่ะ อืม
นอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็น
ค่ะ อา ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้นเราไม่อยากเป็นอาการแบบนั้นค่ะ
ใช่ ใช่ไม่อยากเป็นใช่
KO ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดหนึ่งค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ KO มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่1,000 กว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตนะ
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแล
อื ม อาเรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยเราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
กี่ละ ต้องใช้เงินหมดเลย โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย
อื
ใช่
ม
มันไม่มันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงิน 1,000 กว่าบาทเนี่ยใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อค่ะ
ทีนี้ถ้าเรากันไว้ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
อาค่ะเรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ ต้องดูแลตัวเองเพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องดูแลตัวเองอย่าเป็นภาระให้ลูกหลานอย่าขี้เหนียวอย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้
อืม โอ้โฮนี่นะคะเป็นเสียงความประทับใจนะที่
ใช่ มีเงินในธนาคาร
ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้แต่ถ้าให้เราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะ
โอ้โฮนี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันนะคะจากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะที่คนสำหรับคนที่ท่านผู้ชมนะคะที่ฟังอยู่นะคะ
ใช่ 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 อืม
ถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะให้เลือก KO เลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ พอสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเงินก็มา
อืมค่ะใช่
พอมีเงินสมองดีคิดทำธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้ว
อืมอย่างคุณป้าณปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบเรายังมีอาการเวียนหัว ที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ยเรียกว่าทำสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะการทำสวนทำได้
ก็ ทำได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อืม
เงิน1,000 กว่าบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมาก
ค่ะ
แต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพงแต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
อา อืม
หาเงินได้มากกว่าอีก
ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ไม่แพงเลย
อืมค่ะ
ไม่แพงเลย
แล้วอยากให้คุณป้าค่ะบอกกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งค่ะว่าสำหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือก
ใช่
KO ทานเลยค่ะ
ใช่อย่าเสียดายเลย
อืม
สำหรับผู้สูงอายุอย่าเสียดายเงินอย่าเก็บเงิน
ค่ะ
เพราะเงินเอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่าแล้วเราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกันมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง
อ
แล้วเราไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิด
ืม อือฮึ
มันไม่ต้องทรมานไงอยู่อย่างสบายสบายกายก็สบายใจกายสบายใจก็สบาย
ค่ะ ใช่ อืม อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วย
อืมถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะคุณป้าอืมค่ะ
ค่ะค่ะ
ปวดหัวมึนหัว เหมือนจะวูบอะค่ะอาการเนี้ยจะเป็นอยู่ทุกวันเลยอะค่ะแล้วก็ทีนี้มีคนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่า KO ค่ะก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานประมาณ2กล่องนะคะแล้วก็ลองทดลองทานไปประมาณ1กล่องแรกนะคะก็สัมผัสผลลัพธ์ได้ว่า มันดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่1กล่องแรกนะคะจะทานวันละ2แคปซูลค่ะ เช้า1เย็น1หลังอาหารนะคะ ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น อาการปวดหัวเวียนหัว อาการวูบคันตามเนื้อตัวตามร่างกายแข้งขาค่ะ มันก็หายไป